สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 8 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนมานำเรียนราคางัวที่ตลาดบ้านโนนสวรรค์ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ มื้อนี้ตลาดคึกคักครับ
แล้วก็ประกาศอีก อาทิตย์ที่แล้ว มีงัวพลัดหลงมา บ่ฮู้ว่าสิเป็นงัวนายห้างนายฮ้อยเฮาหรือบ่นะครับ อยู่บ้านสมพงษ์
งัวหลากหลายครับมื้อนี้
เป็นงัวเพศเมีย ลักษณะงัวตัวนี้เป็นงัวด่าง เด้อ
ลงใส่งัวเจ้า แต่นี่บ่
ผู้ใดงัวได้หลุดมือหลุด
ฮะ นี่ อันนี้แม่ลูกบ่ แม่ลูกเอาจักบาทนี่ ฮะ
ฮ้อง 12,000
ฮ้อง 12,000 ผู้คือแม่นั่น
ผู้ครับ
อันนั้นเดี่ยวบ่
นั่นก็แม่ลูก
แม่ลูกเอาจักบาทนี่
2,500
12,500 ฮ้อง
เพื่อนอาชีพเดียวกัน สายงานเดียวกัน มากำลังนำหาอยู่
นี่โคมหนึ่งครับ 12,500 อันนี้หมื่นเท่าไหร่ก่อนนี่ หมื่นดำแม่ดำเนี่ย
แม่ดำไหน
เนี่ยกับลูกนี่
12,000
12,000
จาก
เออ มักโคมได้เรียกเอา คุณกับลูกเมียคือกัน ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์โทรด้วยพ่อลุง
093
ว่า
554 7808
อ้าว มันหมานครับ
มาจำหน่าย
หวัดดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาว่าจะโคม
สองโคมสวยๆ นี่แหละครับ
โคมนี่เอาจักบาทนี่
อันนี้ 23 ครับ
23
ลูกแม่ท้อง 5 เดือน
แม่ท้องละเตียน
ครับ ท้องแล้ว
23,000 ลูกกับลูกแม่
ลูกตัวเมีย
สูง 130 ไปแม่มันน่ะ สูสี โคมนี่เด็ด
อันนี้ 14,000 ลูกตัวผู้ ลูกแรกครับ
14,000
สวยๆ ผอมๆ ฉีดยาบำรุงยาถ่ายแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย มีแต่กินยาให้มันอ้วน
อ้วนเลย
อ้วนเลย ต่อรองได้อีก
ครับผม
ฝาก
0883182792 ครับ บ้านในตำบลดู่สามารถ
รอบ่
สวัสดีครับ
รอบ่
เกือบจะรอ รอปานเสี่ยตันนะครับ ตันมาแรง เมื่อขวามานั่งมือนะฮะ
เธอเลยเอาจักบาทเสียนี่ คือพอ เอาจักบาทนี่
20,000
20,000 ครับผม แม่ท้องว่างบ่
ท้องว่าง แม่สาว
แม่สาว แม่สาว แม่สาว สูง 150 ไปนอน 23,000ตัวได้อีกกันพ่อลุง ตัวได้อีก
โอ้หมูนั่นน่ะมันเป็นตะลงบ่
ฮะ
หมูนั่นเป็นตะลงอยู่บ่
ลงโลดเร็ว
ต้นละหมื่นเนาะห้อง
เท่าไหร่เนี่ย
ต้นละหมื่น
นี่ก็10,000นี่ก็10,000
ครับ
นี่เด้
อันนี้ของเพื่อนของข่อยมีสามตัว
อ๋อ อ๋อเนี่ย ตัวหมูสองตัวตัวละหมื่นครับเนี่ย ผสมจักโตไปนี่
หมูท้องว่างเบิดครับท้องว่างครับ
มาจากไสพ่อลุง
มาจากแค่ดงครับ
ต่อรองได้ทุกตัว
ครับผม
ฝากเบอร์ให้พี่น้องเนี่ย
098 547 3882นายห้อยจิต
อ้าวมันครับ
ครับผม
แม่ลูกแม่ลูกลูกผู้เอาจังหวัด
96 500ครับ
26,500
แม่ท้องว่าง
สูง140ไปดิ135บวกขึ้น
ไม่วะ ไปวะเท่าไหร่ก่อน
26,500ต่อรองได้
ได้ครับ
เอาฝากเบอร์
0833375403
เอามันครับ ใคร อะไรเล่เล่วะดิ ตัวจะบาทอ่ะ
เฮ้ยมันยังบ่ได้ขาย
อ๋อเอา ผู้เป็นปุ่มเป็นปุ่ม
เป็นปุ่มเลย
ตัวละจักบาทล่ะครับนี่
ตัวละ15เราห้องครับ
ตัวละ15,000
เออ
ห้อง
ห้อง
ต่อรองไหนคือเก่าละเออห้อง
กันในก็ดีเลย
กันไทยก็แห้งดีบ่ต่อ
แม่น
<laughs> ตัวละ15,000ครับนี่มักตัวใดเรียกเอาดิ
ห้องไอ้ต่อ
เออ เอาไผเอาไปขุนก็ได้ครับ ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ขุนเฮ้ย
ฝาก
098
ว่า
370 1596
เอามันหมานครับมันหมาน
ครับครับ
ถือยบาทครับเดี๋ยว 13,000เอาไล่โค้มกันเซี่ยวเซี่ยวอยู่บาทนี่ พากันได้จักโตเลยนี่ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สองตัวเลยครับ
ฮะ
ได้ยักบาทนี่
จักบาทนี่
ตัวนี้เปิดไว้ 19,000 ครับ
19,000 ท้องว่าง
ท้องว่าง ท้องว่าง
สูง 140 บวก ตัวนี้เด้
นี่สาวท้องแรกครับ
ท้องแล้วบ่
ท้อง 4-5 เดือนครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ 16,500 ครับ
16,500 สีแดงจัดๆ โบดด้วย สูง 140
140 บวกครับ
มักตัวไหนเรียกเอา ราคาต่อรองกันได้
ครับผม
ไอ้ที่ฝากเบอร์
096
096
197
197
6479
6479
เมืองสรวงร้อยเอ็ดครับ
ทีมงานเมืองสรวงมันหมานา
ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีลูกชาย แม่ทั้งสองตัวติลูก
แม่น
เออ ตัวจักบาทล่ะ
ตัวละ 17,500
17,500 17,500 แม่สาวติลูกชาย 17,500 ครับ แม่สาวทั้งสองตัว สูง 135 บวก
200 ตายนี่แม่ว่ะพวก
ต่อรองได้เนาะหลานเนาะ ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
โอ้ย มันจำบ่ได้
มาจากไส
เปลี่ยนเบอร์ เอ็ดเนาะ
เออ เอา มันมาเด้อลูกเด้อ ตัวละจักบาทล่ะจ้าเนี่ย
เดี๋ยว 7,000
7,000 ซื่อๆ
แม่
เออ แม่ลูกเด้
แม่ลูก 18,000
18,000 แม่ลูก ลูกแม่ แม่ลูก 18,000 ครับ ตัวเดียวนี่ 7,000
ได้บ่พอ เอา 3,000 ได้บ่
เอาไปขึ้นรถเด้อ เด้อ
โอ้ย บ่น้อยนะ ขอบ่ได้ติเนี่ย เอาบวก
เอา
ขอตัดเกินคนละร้อย
อยู่คืออีกแล้ว
ว่ามันแน่นดี
ได้แล้ว ฮะ เอาไปก่อนลูกเอ้ย เดี๋ยวจะสิเบิ่งให้ดอก <laughs> เบิ่งแม่ค้าลอตเตอรี่งามๆได้เท่าไหร่แล้วบ้างหั่นน่ะ
6,600
ฮะ6,600 <laughs> เออเอาดีละยังแม่กับลูกหวาน18,000ยังแม่กับลูก ลูกกับลูกแม่
ไปซื้อหัวคำพันได้แปด หัวบ้าน แปดเรา ได้หลายขายก็ขายซุมื้อ ขายเป็นร้อยเลยหมดก่อนไปเอาเดียวก่อน
เฮ้ยเด็กมาซื้อมาขายครับ
เรื่องซื้อเรื่องขาย
ใส่งัวเจ้า
แม่น
เนี่ยแม่ลูกวะนี่ เอาเท่าไหร่อ่ะนี่
18,000
18,000ลูกผู้ลูกแม่ 18,000ครับ 18,000
แม่น17,000
แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกเจ็ด
อันนี้ 16,000ครับนี่โคมนี่ 17,000สูง135บวกนี่โคมนี่เด้อัน
โคมนี่แม่นตัวโคม
ฮะ
โคมนี่ 18,000
โคมนี่ก็ 18,000หมู่นี่ก็แม่นบ่
แม่น
นี่แม่ลูกบ่
ลูกนอนอยู่
เนี่ย เอาเท่าไหร่โคมเนี่ย
โคมนี่ 12,000
12,000
โคมนั่น 10,000
ไสลูกมันตัวน้อยขึ้นเขาพุ่น
ตัวขาวล่ะ
โคมนี่เด้
โคมนี่ 8,000
เอาโคมกันเราบันอันนี้ 10,000ครับโคมนี่เอามีแต่งวกแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกต่อรองโคตรนั่นแม่นบ่อัน
โคมนี่ 18,000
18,000ครับ 18,000ต่อรองได้ทุกตัวทุกคมมักโคมได้เรียกเอา
มักโคมได้เรียกเอาเลย
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องแน่
092-708-3878
เอ้ามันหมันครับมันหมัน
ว่างาม
ไทย
13,500
เนี่ย
เออ
13,000แม่สาวน้อย สูง130บวก
ดีงามดี
หมื่นเท่าไหร่ก่อน
13,500
13,500 ห้องโบโบล้นหัวล้น ต่อรองหน่อยเนาะครับ
ต่อรองได้ห้องรับ
ราคาห้องฝากเบอร์ให้พี่น้องแน่
087-215-6237
อ่ะมันนะครับเด้อ ผัวเจ้าบาทลูกไส้ เอาเจ้าบาทนี่
19,000ครับ
19,000
ต่อได้ครับ
ต่อได้ 19,000 19,000อายุจักปีเหรอ อายุจักปีเหรอ
KF31 กำลัง ที่เขา3 ปี
อ๋อผสมได้แล้วมันบ่
นะครับ
ผสมได้แล้วมันบ่ แข้งขาก็ดีอยู่ คุมผงก็ได้ หมื่นเท่าไดก่อน
19,000
19,000
ครับต่อได้
ต่อรองได้อีก
ครับ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้อง
เดี๋ยวเบอร์เปลี่ยนใหม่
เออ
094ครับ
ว่า
094-741-8807ครับ
เอามันมาเด้อเด้อ
ครับครับ
สวัสดีครับ ยังแกโต
ย่างอยู่สองตัวนี่ครับตัวน้อยขายแล้ว
นี่ ผู้น้อยขายแล้ว
ครับผม
ขายจักบาท
ขาย8,000
ตัวนี้เด้
ตัวนี้มันห้อง25ครับ
สองหมื่นเฮ็ดหมื่น
25,000
25,000ผสมไปอ่ะ
ผสมแล้วครับ
จักเดือนแล้ว
2 เดือนแล้ว
สูง135บวก
ครับผม
สูสี140พุ่นละตัวนั้นเด้
ตัวนั้น ห้อง 11,000แล้วครับ
อย่า
ได้ก็ว่ากันมา
10,000
เฮ้ย
10,000 ต่อรองได้ทุกตัว
ต่อรองไหนทุกตัวครับขายแล้วครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
0928207833 ครับห้อยหำเมืองหงส์อำเภอจตุครับผม
เอามันมาล่ะ
ครับผม
ตัวนั้นหลุดสุดๆได้เท่าไหร่
ตัวนั้นรุดก็ได้แน่นิดหน่อย ครับ ว่าหลายเลยพอจะให้เท่าไรก็บอกมา
เดี๋ยวข่อยจะกลับมาหาเจ้าดอก
โอเคครับ
ข่อยเฮ็ดอันนี้แล้วก่อน พอหวัดดีครับ คือได้นำเงินแตะเช้าแท้ <laughs> จักบาทเนาะครับนี่ เท่าไหร่ก่อนป้า 13,000 13,000ครับ 13,000ลูกคู่ ต่อรองหน่อยเนาะป้าเนาะ
ได้
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเนี่ย
โอ้ย เบอร์โทรก็จำบ่ได้เลย
มาจากไส
เราบุรีรัมย์
เอามันหมานครับมันหมาน
ทำมากี่ใบนะ
ไปไปลูกไป อันนี้เดียวเตียนพอลุงนี่
เดียวครับ
เสียวจักบาทละ
45
4,500เนาะ 4,500
อันว่าซื้อดอก
เออต่อรองหน่อยคือเก่าเนาะพอลุง
ครับครับ
มาจากไส
จาก บุรีรัมย์ครับ
แม่ลูกแม่นบ่
แม่ลูกกับแม่น ตัวแม่นี่กับแม่น
แม่ลูกจักบาท
23
23ว่าโตเถิกเด้ ตัวแม่ตัวนั้น
ตัวแม่ใหญ่
แม่ใหญ่เท่าไหร่
มันวัด28
28ตัวนั้นแม่นบ่นั่น
บ่แม่นแต่ตัวนั้นแม่น
เนี่ย จักบาทพะลุง ต่อรองได้ทุกตัว ฝากเบอร์ได้พะลุง
ฮะ
ฝากเบอร์โทรได้
โทรศัพท์ก็หมดแบตเลยด้วยโทรไปบ้านเว้ย
065-430-2782 เลือกเอาครับ มักตัวใด
บ่ขาย ไป เดี๋ยวมันซื้อมันหลุด ไป มันจะซื้อเสื้อ
โอ้ แม่ลูกคืองามแท้วะ ของเสี่ยออดบ่อน งามอยู่ครับผม เสี่ยออดของเจ้าว่าเสี่ยออดเนี่ย เปิดเท่าไหร่ล่ะ 55,000 แม่ท้องจักเดือนแล้ว โอ้ สูง 145 บอกว่าเท่าไหร่ 50 โอ้ ลูกแดงจึ่งครึ่งเลยครับ 55,000 55,000 ครับ เบิ่งลูกมัน 55,000 โอ้ ลูกงาม ไอ้ลูกงามอยู่นี่ เห็นลูกมัน แม่นี่เดี๋ยวเสี่ยออดนี่
32,000 ครับ
ผสมไป 32,000 สูง 135 บวก ตัวนี้เลยละ
ตัวละ 20,000 ครับ แม่ลูก
20,000 ไถลูกวะน่ะ
ลูกมันไปใส่อยู่ คุณครับ พวกเขาอยู่
โอ้ นั่นน่ะ <laughs> ว้าย ลูกกันรออยู่ตัวเดียว ตัวไหนอีก
แม่นเบิด
ตัวนี้เด้ เท่าไหร่
แม่นี่เป็นแม่ลูกครับ 27,000 ลูกมันไปใส่ลูก
นี่ดิ อยู่นี่ดิ
ลูกเถิกตัวนี้
ตัวนี้เด้
ตัวนั้นบ่แม่นครับ
โคมไหน โคมดำเนี่ย
แม่นครับ
จักบาทละ
โคมดำนี่ 15,500 ครับ
15,500 ต่อรองได้ทุกตัว พุ่น งามๆ โคมนั่น เออ 55,000 ต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรละ
093
093
336
336
7224
7224 เสี่ยออด ปทุมรัตน์ มันมานะลูก
ลูกมันไปใส่วะตัวนึง ซื้อมาไปใส่วะ
สวัสดีครับ แม่ลูกบ่
แม่ลูกพ่อ
อยากจักบาท
อยากได้จัก 15 นี่ล่ะ
15
ครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกผู้ครับผม ยังโอ้ ยังงามเลย ยังสูงเลย
สูงเถอะเลย 15,000 15,000 15,000 ลูกผู้ สูง 145 บวกว่า 150
ครับ พุ้นละ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้นิดหน่อยครับผม
นิดหน่อย ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
080 347 1542 พ่อใหญ่บุญเที่ยง
จาก
ปทุมรัตต์ครับ
อ้าว มันหมานครับ มันหมาน
สวัสดีครับ
เนาะ เต้นดองๆ เต้นดองๆ ว้าย ซื้อหรือขายอานี่ ซื้อหรือขาย
ขายตัว
ขายจักบาท
ขาย 7,000
แม่ลูกเนี่ย ว้าย
เอาของหน่อย
7,000
อันนี้ของไผเลย มีเจ้าของไหม
แม่ลูก 7,000 เอ้า ต่อรองได้อีกวะนี่
ฮะ
ต่อรองได้อีกวะ
ของขายตัว
บ่ขายติ เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องเนี่ยอ่ะ
084
ว่า
742 6359
เอ้า มันหมานครับ มันหมาน
ครับ
ใส่เสี่ยในถามตัวไหนบ้างหั่น เพิ่นเดียวจักบาท
25,000
แม่ลูกว่า 25,000
ไปซื้อข่อยเล่าแม่ลูก ใหญ่เด้เนาะ
ใหญ่ สูง 150 บวก หัวโล้นพร้อม
ไปไหน ไปไหน เจ้าของอ่ะ
เจ้าของบ่ทันอยู่ แต่ว่าเจ้าถามราคาแล้วแม่นบ่
เพิ่นฮ้อง 25,000
อ๋อ
กันวะ ตำหนิหยังบ่
มีอยู่ มันทกอยู่ คันบ่ทกมันย่างบ่ได้
โอ้ย คันบ่ทก คันบ่ทกย่างบ่ได้
ถืกบ่ครับ
ถืกครับ
บ่ต้องเดินยาก จกนี้ก็ได้
โอ้ย อย่าเด้อ อย่าเด้อ เจ้าเสียเด้
แล้วมาละ
25 ครับ ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศตลาดนัดบ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพิ่นเปิดทำการสัปดาห์ละสองมื้อ มื้อนี้วันจันทร์ แล้วก็วันศุกร์ครับ พี่น้องนายฮ้อยนายห้าง สิมาค้ามาขายมาซื้อก็มานะครับ บริการพี่บริการน้อง เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ฮักแพงกันไว้ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ร่ำรวยสู่ผู้ทุกคน สบายดี